สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ชีวิตหลังเลิกงานนะคะ ทุกคนกลับบ้านใหม่ของฟ้านะจ๊ะ ตอนนี้ก็จะมาจัดเอกสารเข้าที่เข้าทางเนาะ เอกสารของ ศาลนะคะทุกคน แล้ววันนี้ก็ไปไหนแหละ วันนี้ฟ้าก็มี จดหมายจากศาลนะคะทุกคน ยังไม่จบเนาะ จดหมายจากศาลนะคะ ที่ฟ้าจะต้องจ่ายนะคะทุกคน ค่าศาลนะคะ ค่าฟ้องหย่าเนาะ ยังไม่สิ้นสุดนะคะทุกคนค่ะ งวดที่แล้วฟ้าก็จ่ายไป10,000 กว่าบาทนะคะ งวดนี้ก็มาอีกเกือบ 15,000 16,000 นะคะ งวดนี้เนาะ คิดเป็นเงินไทยนะคะนี่ ก็เพิ่งจะได้รับจดหมายวันนี้นะคะทุกคน อันนี้ฟ้าก็จะไปจ่ายนะคะ ถ้าไม่ก็พรุ่งนี้ก็จะไปจ่ายนะคะ มีแต่รายจ่ายนะคะทุกคนค่ะ ตอนนี้ฟ้าก็จะมาเก็บรวบรวมเอกสารทั้งหมดนะคะ ในการยื่นฟ้องหย่าเนาะ คือไม่ใช่ยื่นฟ้องหย่านะคะ เป็นเราหย่าร่วมกันเนาะ ก็จะเป็นจดหมายจาก ก็จะเป็นกระดาษจากศาลนะคะทุกคนนี่ จากทนายความจาก อะไรทุกๆอย่าง หลายๆอย่างเนาะ ฟ้าก็จะมาเก็บรวบรวมนะคะทุกคน แล้วก็จะเอาใส่แฟ้มไว้แบบนี้นะคะ นี่ค่ะทุกคน แล้วถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งถ้ามันเกิดอะไรขึ้นมานะคะ คือทุกอย่างเราต้องเก็บเอาไว้นะคะเพื่อนๆค่ะ เก็บเอาไว้เป็นสำหรับเป็นหลักฐานทั้งหมดเนาะ นั่นแหละ เยอะมากเลยนะคะ ทุกคนเป็นปึกๆเป็นฟ่อนๆเลยนะคะ2 ปีนะคะทุกคน2 ปีที่ฟ้าต่อสู้มานะคะ กับ การหย่าร้างครั้งนี้นะคะ ทุกคนก็มีเป็นฟ่อนๆเลยนะคะ ทุกคนนี่ ก็จะมาเริ่มกันเลยนะคะ ทุกคน ก็จะใช้ตัวหนีบมันนี่ ก็เป็นอะไรที่ นี่นะคะ เสร็จแล้วเขาก็จะมีรูเนาะทุกคน เจาะรูสองข้างเนาะแล้วก็หนีบ ใส่แฟ้มไว้ เผื่อวันใดวันหนึ่ง เราจะได้ใช้เขานะคะ ทุกคนก็จะเป็นเอกสารทั้งหมดที่เขาแจ้งเรามานะคะ ว่าอะไรบ้างเรา ได้อะไรบ้างอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคนจะทนายอะไร ยื่นฟ้องไปแล้ว อันนี้เขาก็จะเขียนมาบอกเรานะคะ ทุกคนแล้วเราก็ต้องเก็บหลักฐานนี้ไว้นะคะ แต่ฟ้าบอกทุกคนเลยนะคะ ว่าฟ้าไม่ได้ฟ้องกันนะคะ กับอดีตสามีนะคะ ฟ้าไม่ได้ฟ้องกับแกนะคะ เราสมยอมกันนะคะ ที่จะหย่าเนาะเราไม่ได้ต่อสู้กันในเรื่องคดีความนะคะ แต่เราต่อสู้กัน เราไม่ได้ต่อคือหมายถึงว่าเรา แค่ ต่อสู้กันเรื่องหย่าเพราะว่าที่เยอรมันนะคะ ไม่ได้หย่าเหมือนประเทศไทยเนาะ เราจะต้องมีทนายเป็น มีทนายเป็นนายหน้านะคะ เป็นคล้ายๆกับนายหน้าที่จะต้อง พาเราขึ้นศาลเดินเรื่องเดินอะไรนะคะ แต่ว่าเมืองไทยไม่ต้องนะคะ ทุกคนเมืองไทยก็จูงมือกันไปแค่ ถ้าสมยอมก็จูงมือกันไปสองคน ก็จบแล้วนะคะ แต่ว่าที่เยอรมันไม่ใช่เนาะ ที่เยอรมันนี่จะต้อง <coughs> จะต้องมีทนายนะคะ ทุกคนมีทนายต้องมีการตัดสินนะคะ จากศาลฎีกาอะไรประมาณอย่างนี้นะคะ ทุกคน นั่นแหละ ต้องไปขึ้นศาล ต้องไป รอฟังอันนั้นรอฟังคำพิพากษาร้องเรียนอะไรประมาณนี้นะคะทุกคน คือก็ นั่นแหละ คือตอนไปขึ้นศาลนะคะไปฟังคำ พิพากษานะคะทุกคนฟ้าก็เอาผิดด้านโอ้ตายแล้วเจาะรูผิดเดี๋ยว ฟ้าก็ไปคนเดียวนะคะทุกคน เพราะฟ้าไม่มีทนายนะคะเพื่อนๆ ส่วนทางอดีตสามีเขามีทนายความเนาะเขาก็ไปกับทนายเขาแต่ฟ้าไม่มีทนายฟ้าก็ไปคนเดียว ก็ไม่ได้ก็คือว่าไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมาย ไปคนเดียวก็ โอเคค่ะ ก็ฟังรู้เรื่องอยู่ ท่าน ผู้พิพากษานะคะท่านก็อ่านให้เราฟัง ว่าอย่างนี้อย่างนี้อะไรแบบนี้แบบไหนอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วตอนนี้ก็พอเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ฟ้าก็ต้อง ตอนนี้ฟ้าก็ต้อง จ่ายค่าธรรมเนียมของศาลนะคะทุกคน หลังจากที่เรื่องเสร็จแล้วเนาะ เราก็ต้องมาจ่ายค่าธรรมเนียมคือไม่มารวดเดียวจบนะคะทุกคนมาทีละหมื่นสองหมื่นนะคะทุกคนค่ะน่ารำคาญนะคะเพื่อนๆก็ถ้ามาทีเดียวจบก็คือจบ คือ อันนี้เป็นของ ทนายที่ดูแล สินสมรสนะคะนี่ เขาก็จะมีสองคนนะคะทุกคนเขาจะไม่ได้ใช้รวมกันนะคะก็จะมีทนายแบ่งสินสมรสแล้วก็มีทนายที่เรื่องที่ทำเรื่องฟ้องหย่าเรานะคะสำหรับคนที่มีสินสมรสเนาะ เขาก็จะมีทนายสองคนเขาจะทำงานกันคนละหน้าที่นะคะเพื่อนๆ อันนี้ เขาก็จะทำงานกันคนละหน้าที่ไป ว่าเขาก็แบ่งกันทำทนายที่พาอดีตสามีไปขึ้นศาลก็อีกคนหนึ่ง ส่วนทนายที่ทำเรื่องกับแบ่งสินสมรสก็อีกคนหนึ่งอันนั้นเขาไม่เกี่ยวกันนะคะ อันนั้นเขาไม่ได้เกี่ยวกันเขาไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องศาลฎีกานะคะทุกคน <coughs> โอ้ยฟ้าก็ไม่ค่อยสบายนะไอกระดกกระเดกนะคะทุกคนค่ะ ไอ อันนี้ก็เป็นกระดาษที่ทางนู้นเขาทางศาลแจ้งมาว่า หลังจากที่เราหย่าแล้วนะคะว่าเราจะได้เงินเกษียณของสามีกี่เปอร์เซ็นต์อะไรประมาณนี้นะก็จะอยู่ในนี้หมดนะคะทุกคนนี่ก็จะอยู่ในนี้หมด ก็อยู่ในนี้ ท่านก็คือสามีทำงานอะไรนะมันก็อยู่ข้างบนสามีทำงานอะไรแบบนี้นะคะทุกคน แล้วเราก็จะได้อะไรบ้างสำหรับคนที่สามีทำงานนะคะ ทุกคนค่ะ ถ้าคนไหนสามีที่ไม่ได้ทำงานก็ไม่ได้เนาะก็ไม่ได้ แล้วถ้าสามีที่ไม่ได้ทำคือไม่ได้ทำพวกประกันอะไรไว้ก็ไม่ได้นะคะ คือจะได้สำหรับสามีที่เขาทำประกันอะไรไว้ ประมาณนี้นะคะ ก็จะได้มาเป็นบางส่วนเนาะ ฟ้าก็ได้มาเป็นบางส่วนนะคะ ทุกคน กระดาษเยอะแยะนะคะ ทุกคนค่ะ เยอะแยะ วันวันหนึ่งก็รับแต่จดหมายเนาะอันนี้ก็เนี่ยถ้าเป็นจดหมายสำคัญก็จะมาเป็นซองแบบนี้นะอันนี้ยงมาอันนี้ยิงตรงมาจากศาลฎีกาเลยนะคะนี่ ก็จะมาแบบนี้เลยนะคะ ประทับตามาเลยนะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นเอกสารที่สำคัญ ที่สุดนะคะ ทุกคน เราก็จะต้องเก็บไว้อย่างดีเนาะ เผื่อภายภาคหน้านะคะ เกิดอะไรขึ้นเนาะ เราก็จะได้มีไปยืนยันเขาได้นะคะทุกคนค่ะ ก็เก็บไว้ตลอดชีวิต ของเรา ฟ้าก็ไม่ค่อยมีเวลาที่จะได้เก็บเขานะคะ ทุกคนเพราะว่า งานฟ้าเยอะงานเยอะมากนะคะ งานที่ฟ้าทำนะ เยอะ แล้วก็ย้ายบ้านด้วยอะไรด้วย ตอนนี้ก็อยู่บ้านใหม่ ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะ ทุกคน นี่ก็ ยังมีบิลอยู่อีกบิลหนึ่งนะคะ ที่จ่ายไปแล้วไม่รู้อยู่ที่ไหน ก็ต้องขอ งานเยอะนะคะ ทุกคนเยอะมากๆ ไม่รู้จะทำอะไรก่อน ฟ้าก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรก่อนเนาะชีวิตนะ มันเยอะมันหลาย อันนี้ก็เป็น Zusatzversicherung Zusatzversicherung อันนี้ก็ อ๋อ อันนี้ของที่ทำงานนะคะทุกคน อันนี้เป็นของที่ทำงาน อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ทิ้ง อันไหนที่ไม่ใช่ฟ้าก็จะเก็บทิ้งบ้างนะคะ อันไหนที่ไม่สำคัญเนาะทุกคนมันเยอะจัด อันนี้ก็คืออะไรก็ไม่รู้ เป็นไงคะทุกคน ชีวิต นี่ อันนี้ฟ้ากระปุก อุ้ยอยากจะมาอวดดอกไอ้ต้นอันนี้ ต้นกระบองเพชรนะคะ ทุกคนเนี่ยงามงาม เนาะเนี่ยแตกหน่อมาอยู่ตรงนี้แตกหน่อใหญ่เลยนี่อันนี้กุหลาบหินเนาะกุหลาบหิน กระบองเพชรตอนนี้ฟ้าก็ไม่รู้คิดยังไงอยากเลี้ยงกระบองเพชรขึ้นมาเฮ้ย ไปซื้อมา อันนี้กระบองเพชรวายแอร์อันนั้นเขาเรียก กระบองเพชรอะไรเนาะบ้านเรานี่ อันนี้ก็ท่าทางจะไม่รอดมั้ง ต้นอันนั้นต้นกระชายฟ้าเนาะ ต้นมะกรูดเอามาไว้ในบ้าน ท่าทางจะไม่ค่อยดีใจเท่าไหร่นะเข้ามาอยู่ในบ้านเนาะเขาชอบอยู่ข้างนอกมากกว่าแต่ข้างนอกเริ่มหนาวแล้วอะ ต้องเอาเขาเข้ามาไว้ในบ้านเนาะทุกคนตอนนี้ก็อยู่บ้านคนเดียวนะคะนู่น วันนี้ก็ ทักทายเพื่อนตอนเย็นๆนะคะเพื่อนๆค่ะขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะจ๊ะบ๊ายบาย นี่ เพื่อนมาเก็บเอกสารเนาะเอกสารมากมายหลายหลวงจ้าทุกคนเอ้ย นู่นน่ะ เยอะแยะไปหมดนะคะทุกคน ยังไม่หมดนะนี่มันเป็นแค่นิดเดียวนะทุกคนมันจะมีเยอะกว่านี้อีกเด้อจ้า ไปค่ะทุกคนไปนอน ไปนอนนะจ๊ะ นอนหลับฝันดีบายบาย